คือใบมันจะเขียวขึ้นนะคะ
ชัดเจนเลย
ชัดเจนแล้วก็ใบที่ว่ามันจะตอนเล็กๆในใบมันจะปกดินใช่ไหมคะ
ไป
พอเราฉีด
ลู่ไป
ค่ะพอเราฉีดปุ๊บใบมันจะกระดกตั้งขึ้น
ตั้งเลย
ค่ะ
ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่สังเกตได้เห็นชัดเจนแปลง
ใช่ค่ะ 3-4 วันนี้ก็เห็นแล้วอะค่ะ
3-4 วันคุณผู้ชม
ค่ะแต่อันเนี้ยมันจะเขียวทั้งหมดฝักจะเขียวเป็นมันแล้วก็อวบขึ้นเพราะว่าของอะบางทีถ้าเราไม่ใช้เนี่ยมันก็จะได้2ตะกร้า ถ้าเราใช้แล้วเพิ่มเป็น3ตะกร้า4 ตะกร้าอะไรแบบนี้ค่ะที่วันละพันนี่เดือนหนึ่งได้แน่ๆ
โอ้โห ได้แน่ๆ
ค่ะแต่ว่า
เดือนหนึ่ง 30,000อัพ
ปกติป่านเนี้ยเนี่ยมันจะมีแล้วทั้งหนอนทั้งแมลงอะค่ะ
อือหือ
แต่ตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวคนดูได้เลยมันจะไม่กระโดดไม่อะไรเลย
ขอ
เพิ่งจะฉีดไปหนเดียวเองนะคะ
คนเดียวแต่เขาฟื้น
ค่ะ ค่ะโอ้ยปุ๋ยน้อยมากอะปุ๋ยยาก็ใช้น้อยอะค่ะ
ตัวอื่น
ก็ขอให้ใช้กันเถอะค่ะว่าใช้ดีจริงๆเพราะประสบการณ์เนี่ยมีแล้วจะไถแล้วจะไถอีกอยู่เยอะ <laughs> พอไม่ไถเพราะว่าเราลองสู้ดิว่าถ้ามันดีก็คือดีไม่ดีเราค่อยไถที่หลังได้แต่มันก็ดีขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ไม่ถ่ายสักที ครับ ดีขึ้นมาถ้าวันนี้มี10คะแนนให้เขียวขจีตัวท็อปกี่คะแนน
ให้10เลยค่ะ
10คะแนนประมือ
<laughs> ค่ะถ้ามี 100ก็ให้100
โอ้โห
<laughs> ดีจริงๆ